นี่คือธรรมนี่คือวินัยเราปกป้องศาสนาด้วยชีวิตนี่ นั่นเรื่องของเรื่องมัน มันก็เป็นอย่างนั้นก็เพราะอะไรก็เพราะเงินเพราะทอง อสรพิษนะลูกอสรพิษอสรพิษจริงไหมล่ะ พระเจ้าตรัสแล้วนี่เห็นไหมล่ะ เป็นพระวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ เราไม่เห็นความศักดิ์สิทธิ์ของผู้เป็นบิดาเลยนั่นนะ แล้วบวชมาทำไม ก็เรื่องเงินเรื่องทองอย่างเดียวนั่นแหละ การรับก็ต้องรับตามธรรมตามวินัย มีไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้ดูแลเป็นผู้รับเราก็มีใบวานาลูกก็ทำบุญในพุทธศาสนาก็สาธุ การใช้จ่ายก็ บาสวัสดิกาเป็นผู้ใช้จ่ายกัน เป็นผู้ดูแลไวยาวัจกรของวัด ก็มีไวยาวัจกรของวัดไวยาวัจกรส่วนตัวมันก็มีตามวินัย อันนี้มันไม่เป็นอย่างที่เราพูดที่ ใช่ไหมล่ะ จะบอกว่าใช้เงินใช้ทอง เป็นปกติของพระมันก็เป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้แหละมันก็จมอย่างนี้แหละศาสนาก็เสื่อมไปอย่างนี้แหละ ทีนี้ไม่ให้ ที่วัดป่าห้วยเรียนนี้ไม่ให้ ต้องเอาธรรมวินัยนี่เป็นใหญ่ ถ้าไม่พอใจก็ไปอยู่วัดอื่นนู่น เราต้องการคุณภาพ ยิ่งน้อยยิ่งดี ต้องทำตัวเองให้เป็นพระเป็นสมณะให้ได้ เพราะสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่มหามงคลเราต้องการสถานที่วัดป่าห้วยลินนี้เป็นสถานที่ตั้งกองทัพธรรมที่ยิ่งใหญ่ ลั่นฆ้องลั่นกองออกรบเพื่อปกป้อง พุทธศาสนาปกป้องหลักธรรมหลักวินัย คำว่าลบนี้ไม่ใช่ว่ามีศาสตราวุธ มีปืนป่าหน้าไม้ พูดถึงปฏิบัติตามหลักคำสอนก็คือหลักธรรมหลักวินัยศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธินั่น ทำไมจะดูแลกันไม่ได้ ดูในสมัย ของพระเจ้าโสมหาราชที่ กี่แคว้น16แคว้น เห็นไหมล่ะ เข้าไปดูได้ยังไงพระเจ้าโสมหาราชพระองค์เดียว ก็พระร่วมด้วยช่วยกันนี่ คนละไม้คนละมือไหนเรียถีนอกรีดนอกรอยอ่ะ เขาก็รู้นี่ ถ้าเรียถีนอกรีดนอกรอยก็พวกไม่ใช่พระก็คือพวกจับเงินจับทองนั่นน่ะพวกใช้จ่ายเงินทองนั่นน่ะ พวกคุณดินดายานั่นแหละคือพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอย ไหนล่ะผู้มีส่วนเกี่ยวข้องก็ไปดูที่ หรือจะเอายังไงอ่ะมันก็เกิดเรื่องกันอย่างนั้น อันหนึ่งที่เห็นน่ะ เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นก็เพราะไอ้เดียวนี่แหละ ก็เพราะอสรพิษนี่แหละก็เพราะเงินพวกทองอย่างเดียวนั่นแหละ ถ้าอยู่ในธรรมอยู่ในวินัยเชื่อพระพุทธเจ้ามันก็จบตรงนั้น อันนี้ไม่ยอมที่ แล้วใครเลยเป็นผู้ละหลวม ก็พวกเรานั่นแหละ เลยใครเลยเป็นผู้ร่วมด้วยช่วยกันก็พวกเรานั่นแหละ ทั้งพระด้วยทั้งอุบาสกาด้วยนั่นแหละมันพอกันไปหมดนั่นแหละ พระเคารพพระพุทธเจ้าก็คือจบ อุบาสกอุบาสิกาเคารพพระพุทธเจ้าก็คือจบ ต่างฝ่ายต่างเคารพก็ดูแลกันโดยธรรม มันก็จบลงแต่นั้น ไม่ต้องมีเรื่องมีราวอะไรกันยุ่งเหยิงวุ่นวาย พระก็ไม่มากนะในประเทศไทยก็เท่าไหร่ละ200,000 200,000 300,000ก็เข้าไปดูแลได้นี่ ก็จำเป็นต้องใช้จ่ายก็มีในธรรมในวินัย ภิกษุเดินทางไกลก็มีในธรรมในวินัย การรถกาอะไรจะไปใช้จ่ายก็มีก็ไม่ได้ว่าอะไร เวลาเดินถึงที่หมายปลายทางแล้วก็สละ พวกเงินพวกทองพวกสิ่งของที่